สวัสดีค่ะ แอนนี่สายฝอมาแล้วค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีท่าออกกำลังกายสำหรับสาวๆ และคุณแม่บ้านที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะ ก็คืออยากจะ bodyweight อยากจะ weight body ปั้นก้นปั้นสะโพก อันนี้ก็คือท่าปั้นก้นในท่ายืนนะคะ ยืนห่างจากกำแพงเล็กน้อย แล้วใช้มือของเราผลักไปที่กำแพงนะคะ เสร็จแล้วเตะขาขึ้นมาค้างขาไว้สักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วโฟกัสด้วยการเกร็งที่สะโพกและเกร็งหน้าท้องพร้อมๆกัน อันนี้จะสร้างเตาเผาผลาญเตาใหญ่ของเรานะคะ ที่แก้มก้น เราได้เล่นแก้มก้นแล้วก็ได้เล่นต้นขาพร้อมกันนะคะ อันนี้คิดว่าสาวๆที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าก็น่าจะเล่นท่านี้ได้นะคะ ลองฝึกเล่นไปทีละเล็กละน้อยก่อน การเกร็งทำให้เราเกิดการเผาผลาญนะคะ การเกร็งทำให้เราเผาผลาญ แล้วก็มันจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ค้างขาไว้สักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วโฟกัสด้วยการเกร็งข้างสะโพก อันนี้ก็คือการปั้นแก้มก้นด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างๆสะโพกของเราจะกลมกลมขึ้นมา อันนี้นะคะ ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ เรียกว่า body weight ทำต่อเนื่องก็ได้เป็นการ cardio อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ เราจะได้กล้ามเนื้อมัดมัดเล็กที่หน้าท้อง เวลากินอะไรหน้าท้องของเราจะได้ไม่ยื่น ลองหัดทำดูนะคะ สาวๆและคุณแม่